วันนี้มากินทอดหมู แล้วก็มีตำถั่ว หิวมากเลยจะกินแล้วนะ นี่ถ่ายตอนค่ำทอดหมูไม่ได้ถ่ายวิธีทำให้ดูเลย กลัวคนอื่นเอาไปทำตามแล้วมันไม่อร่อย ใครอยากให้กินอะไรคอมเมนต์มานะ เดี๋ยวจะกินตามคอมเมนต์ ยุงเยอะค่ะ ยุงเยอะพี่ว่ายุงเยอะมาก เสียบุคลิกมากเลยยุงกัด เราต้องมีคำพูดแบบเขาไหมแบบ สวัสดีค่ะ มาพบกับอเอกพากินอีกแล้วนะคะ วันนี้อย่างนี้ไหม วันหลังเราเปิดคลิปลองทำแบบนี้เนาะ
กินเด้อเพื่อสิเขาพักเด้อ